ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาในช่อง Jinu_Folk channel 2กันอีกเช่นเคย แล้ววันนี้เรากลับมารีวิวของเล่นอีกชาเอ้ยทุย แล้ววันนี้เราก็จะกลับมารีวิวของเล่นกันอีกเช่นเคย วันนี้จะเป็นทางด้านของ Hiya Toys Exquisite Basic Shimo จากหนังเรื่อง Godzilla x Kong the New Empire นะทุกคนนะ ก็ตัวนี้ pre ไว้ประมาณปีกว่าๆแล้วนะฮะเพิ่งจะมาส่งอันนี้เป็นหน้ากล่องนะ โหมันยาวอ่ะ นี่เป็นด้านข้างนะคะฝั่งขวา เอ้ยฝั่งซ้าย นี่ จะเป็นประมาณนี้ ก็ให้ดูด้านซ้าย อันนี้จะเป็น ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นด้านหลัง ก็จะมีอะไรต่างๆนานานะ วันผลิต ผลิตที่ไหน รหัสสินค้าโน่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นรูปโปรโมทนะ แล้วก็เขียนตรงนี้ว่า Godzilla x Kong the New Empire แล้วก็ ด้านขวามือ ด้านขวา ด้านบนด้านล่างก็ไม่มีอะไรนะเป็นมีแค่นี้เลย นี่ ไม่เคยนอนกล่องให้ดูอ่ะ ชึง มาแล้ว shimo ของเราแล้วเราแกะเลยนะครับ โอเคนี่เวลาเปิดแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ อุ้ยเสียง hiya toys ตัวแรก โอเคเดี๋ยวนะ เราต้องเอากลับเข้าไปก่อน ทางท่าทางมันยังไม่ค่อยได้ โอเค อุ้ยกล่องใหญ่มากเลยทุกคน กล่องโคตรใหญ่เอาจริง กล่องใหญ่มาก นะ ก็เอาไว้ข้างล่างก่อน กล่อง นี่ครับ shimo ของเรา ห่อมาในรูปพลาสติกใสแบบนี้เลย นี่เป็นไงนี่ดูด้านนี้นี่ดู โอเคเดี๋ยวเราจะไปแกะกันเลยนะครับ กลิ่น แรงมาก กลิ่นสีชัดเจนครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตเก็บอันนี้ก่อน เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน นี่มาแล้ว ไททานัส shimo ของเรา ว้าว อุ้ย มันจับแล้วมันมือนะทุกคน เหมือนแบบไปกินของทอดมาแล้วแบบไม่ได้ล้างมือแล้วมาเล่น <laughs> กลิ่นเหมือนเมจิก ค่อนข้างเหมือนเมจิกเลย เอาจริง กลิ่นแรงมาก ย้ายก่อน โอเค นี่ shimo ของเรา โอ้สวยกว่าที่ซื้อมาตลาดเยอะเลย ว้าว ว้าว Hiya Toy Exqusite Basic shimo แปลไทยมันแปลว่าอะไรนะ Hiya Toy shimo สุดประณีตนะทุกคน มันแปลไทยมันแปลอย่างนี้ไปแปลใน Google มา ไม่อยากเชื่อว่ามันจะแปลแบบนี้ นี่ครับตัวโมเดลนะ รายละเอียด detail ดีมาก สมกับที่รอคอยมาปีกว่าๆนะฮะ อันนี้เราสั่งจากเพจ Monster Toy ใน Facebook ค่าส่ง100 บาท แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้มีของนะฮะไหมนะ นี่เลย นี่จะเป็นหน้าตานะฮะ ด้านตรง เฉียง ด้านข้าง เดี๋ยวมาดูจุดขยับกันนะฮะ ตรงนี้จะเป็นอ้าปาก ปิดปาก แล้วก็ลิ้นขยับกระดกขึ้นลงได้ ซ้ายขวาไม่ได้นะ แล้วก็หัวตรงคอครับ จะมีอยู่3ข้อ อันนี้คือก้ม อันนี้ก้มสุดแล้วนะ เนี่ยก้ม เงยสุดก็ได้เท่านี้ หันซ้าย ประมาณนี้ หันขวา เดี๋ยวนะ หันขวา ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวทีนี้ตรงลำตัวมีอยู่3ข้อนะ 1 2 3 แล้วก็ไปหางเลยนะ นี่คือข้อที่1นะฮะ ขึ้นลงได้ เอียงขึ้นเอียงลงได้นิดหน่อย แต่ว่าอย่าไปหาทำเลยนะครับ แล้วก็ข้อที่2ก็สามารถบิดซ้ายบิดขวาได้ อุ้ย ตรงนั้นเสียหายไหมเนี่ย แล้วก็สามารถทำหันซ้ายแบบนี้ได้นะ หันได้นิดหน่อย หันขวาได้นิดหน่อย แล้วก็ตรงนี้ บิดซ้าย บิดขวา โอ้ยโอ้ยโอเค เดี๋ยวมาดูตรงขาหน้าครับ <coughs> กล้องไม่ค่อยได้เลยนะฮะ นี่นะฮะจะเป็นขาจะมีอยู่1 2 3 4 5 1 2 3 4 5มี5ข้อนะฮะ6ข้อรวมไอ้ตรงเท้าด้วยนะแล้วก็นิ้วเท้าก็จะเป็น1 2 3 4 5บวกอีก5ข้อก็จะเป็น11ข้อนะตรงขาหน้า เหมือนกันทุกข้างนะขาหน้ายกเว้นขาหลังขาหลังก็จะเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ก็คือขยับนิ้วไม่ได้นะ แต่ว่าขาหน้าขยับได้ เดี๋ยวไปดูจุดขยับครับ มีตรงนี้ด้วยนะมีเป็นข้อนี่สามารถหยุดขึ้นลง หมุน ได้360องศาใช่ไหมหรือ180ไม่รู้ น่าจะ360อันนี้ก็เป็นข้อศอก ตรงนี้ก็ ทำอะไรไม่ได้นะขยับไม่ค่อยได้แล้วก็จะขยับเน้นขยับตรงนี้ แล้วก็ มีข้อเท้า มีแค่นี้นะที่ขยับได้ชัดเจนเห็นได้ชัดเจน แล้วก็นิ้วนะ นิ้วขยับนิ้วโป้งขยับได้ แล้วก็เป็นตรงนี้ อันนี้นิ้วชี้นิ้วกลางนางก้อย แล้วก็สามารถโอเคได้ด้วย น้องเป็นตัวเมียนะทุกคน อย่าคิดว่าเหมือนกระเทยนะไม่เอานะ ใครที่ดู Godzilla x Kong ก็จะรู้ว่าน้องเป็นตัวเมีย ไม่มีตัวผู้ shimo มีอยู่ตัวเดียวนะ <laughs> แต่ว่าภาคล่าสุดไม่รู้จะเป็นยังไงนะอยากให้น้องโผล่มาอยู่เหมือนกันนะสำหรับ shimo Godzilla x Kong Supernova เขาได้ปล่อยอะไรวะเขาเรียกว่าอะไรตัวอย่างเหรอไม่น่าใช่ตัวอย่าง เป็น teaser ป่ะ teaser ไม่ใช่ trailer นะ teaser เขาก็เรียกตัวอย่างป่าวะ อ๋อเป็นตัวอย่างเล็กๆมันไม่ใช่ตัวอย่างแบบ ตัวอย่างเลยอะ ตัวอย่างเลยที่ตัวอย่างแบบตัวอย่างเลยคือ ที่มันยาวมากอะเหมือนของ Godzilla x Kong ที่มี2ตัวอย่างอะ แต่ว่าไม่ใช่ TV spot โอเค ก็เหลือหางกับขาหลัง <coughs> ขออภัยนะครับ สเลด ขาหลังก็จะขยับได้ตรงนี้นะ แล้วก็พับเข้าพับออกได้ นี้กางเข้ากางออกแบบนี้ แต่ของผมข้างนี้มันทำไม่ได้นะอ๋อมันทำได้แต่ว่าทำได้นิดหน่อย แล้วก็ยืนสองขา ทีนี้เดี๋ยวจะไป จัดให้ดูนะฮะ แล้วก็ช่วงหางอ๋อใช่ลืมไปเลย จุดขยับก็นอกจากจะมีเป็นตรงนี้แล้วนะคะ ก็ยัง มีตรงนี้นี่ ข้อพับใช่ไหม แล้วก็ข้อเท้านะฮะ ขยับได้ตรงเป็นเท้าเลยเนี่ย มีแค่นี้นะสำหรับเท้าหลัง นี่ อันนี้คือหางนะครับ จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 ข้อ แล้วก็ตรงนี้เป็นยางนะ ตรงไหนที่มันแหลมๆเนี่ยมันจะเป็นยางหมดเนี่ยตรงเนี้ยยางหมดเลยนะ <coughs> ตรงนี้ก็ยางนะแต่ว่ามันจะแข็งกว่าที่อื่น นะ ที่อื่นมันจะสามารถงอได้ แต่ว่าไม่อยู่ทรงนะ ของผมมันสีหลุดด้วยเห็นไหม เนี่ยเห็นไหมมันสีหลุด <coughs> ใช่มันสีหลุดนะมันสีหลุด อ่ะทีนี้หาง ขยับได้หมดเลยนะ ขึ้นลงซ้ายขวา นี่เดี๋ยวทำให้ดูได้มา แต่ว่าไม่ค่อยถนัดเดี๋ยวนะขอให้มันยืนตรงๆก่อน ไม่ค่อยถนัดเลย มายืนตัวตรงเคารพธงชาติเร็ว ประเทศไทยรวมด้วยเนื้อชาติไทยนะ อันนี้มันทำได้ โอเค เอ้ยเดี๋ยว อะไรเนี่ย สีลอกเหรอเจ๊ ไม่เอานะ เดี๋ยวเราจะไปจัดท่ายืนสองขานะฮะ มา ลองดู จริงๆมันจัดได้ ใน รูปโปรโมทเขาก็จัดมาให้ดูแล้ว เฮ้ยแต่เราต้องพิสูจน์ ถูกไหม เมื่อคืนนี้ยังทำได้อยู่เลย <laughs> ก็คืออันนี้แกะรอบสองนะ แกะครั้งแรกตื่นเต้นกว่านี้เยอะ เท้าต้องไม่เสมอกันใช่ไหมแกฉันจำได้ว่ามันยืนยังไงตอนนั้น ได้แล้วนี่ นะขยับออกไปไกลๆจะได้เห็น นี่ไม่ต้องเอาหางค้ำด้วยเป็นไง โอ๊ยโอ๊ยสูงเกินสูงเกิน นี่เรียบร้อยยืนสองขา มีหางค้ำด้วยไม่ต้องสนใจกระรอกตรงนั้นนะทุกคน ใครสนใจ บอกมาไลเกอร์มาแล้ว <laughs> น้องนุ่มนะตรงเนี้ย นุ่มมาก อ่ะ เฮ้ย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 อย่าตกนะ โอ้ย เกือบ <laughs> โอเค เดี๋ยวต่อไปนะฮะ จะให้ดู เป็นท่าที่ผมคิดว่าเท่แล้วกัน เดี๋ยวผมจะตัดมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่เป็นไงล่ะ เท่ไหม ไม่น่าจะเท่สักเท่าไหร่นะ ก็ตามนี้เลยนะใครอยากเล่นนะฮะ ก็ไปสั่งเอา ไม่มีขายตามร้านค้าทั่วไป กินแล้ว นะ ก็สำหรับตัวนี้สวยมาก สวยมาก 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 นะ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรเยอะนะ อ๋อ เออ ใช่ เราต้องทำท่านี้ด้วย ท่านี้ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวนะ อ่ะ นี่เรียบร้อยเป็นไงล่ะ 何が好きチョコミントよりもあなたนะถ่ายรูปไว้ก่อนよりもあなたみんなはいโอ้ติดอีกแล้วอ่ะทำไมต้องร้องด้วยไม่เข้าใจเลยอ่ะถ่ายรูปแชะแชะโอเค โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะนี่ไปดูด้านบนสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีครับ